เมียไม่เมียนี่แต่มัน
เข้ากับเหลียงแล้วนี่เนาะ
เนาะเขาเหลียงเต็มตรง
เกี่ยวได้แล้วนี่
ดูดกันสลังสลัง
มันกระดูดเนาะ
กินข้าวตัวสองตัว
เสียเวลา
นะ วิดไปพุ่นแล้วนะ
จะเป็นปลา เจ็ดทีอีกนะ
เขาบ่เอามันก็เขาใครจะเอาปลาใหญ่ไปละ ข้างเดี๋ยวอุ่นหลุดพอ น้อยติ๋น
เขากำลังปิดน้ำนี่ก้า
เขาใครจะปิดนี่
ปลาซิวเป็นส่วนใหญ่เนาะ
เนาะ
ปลามาปิกนิกมาเนี่ย
ปลามาหู
จังได
หูตีอัน
ตีครับ แม่น้อยว่าเขาก็ไปตั้งปลาลิดกูแน่อะนะ กระตัวรถถีบอีไปตันเขารถเคียงรถยนต์ยังไงนะ
สมัยนี้ไปพอว่ะ เต็มหน้ามันยัง
เขาได้อันตะวันซื้อหน่อยก็
มันซื้อ
วันหมู่นั่นน่ะเขาได้
นี่ก็ยังได้เป็นสองถังสีก็นี่ ปลาบอกปลาหยังมันนั่นนะ
บอกปลาลิดนี่
ปลาลิดนั่นจะได้ โลงก็บ่หึง
ดู เอาไข่มาหัน
ตีเขา
แล้วมันก็มีหนอมาเจ้า
มันบ่ตันตี ถ้าตันตีแต่เฮาก็อุ่นใจอยู่ ว่า
ว่าก็บ่ได้มา ขาดไปวันสองวันบ่ได้ บ่ฮู้ข่าวเลย
เด้อ เตี้ยกับคนหนึ่งละอย่างอี้ ถ่ายไปลงเฟซอี้ ลงไลน์ให้เขาอี้ มันต้องป๋าเข้าบั่งบั่งกับปี้
แต่ละ
ตัวนั้นมันบ่มีนะกะนี่ ไปทางไหนก็บ่ตันนี่
ถ้าป๋าจะอี้นี่ โอ้โห มันบ่เข้าบ่ได้เนาะ
เนาะ
มันต้องเข้าตี้ โอ้ ถ้าวันนั้นนะ วันตี้น้ำนองนั่นนะ เกิ่งหิงน่ะ
ดู กำนึ่งนะ
ตึงป๋าลิด ตึงป๋าบอก ป๋าหยัง
นี่ครับ สัมภาษณ์สดเลยครับ
บั้งปะทุปะทุ
ผู้อยู่ในเหตุการณ์
ตังหลุมนี่น้ำเพี้ยนหมด เยอะ
ๆ ดู มาค้อนหันแต่ว่าเนาะ
บ่ว่า อันว่าอยู่เนี่ยมันหยังมาเข้าแต่เข้าว่าอีนะ
บ่เคยสักเตื้อ บ่ปะกำเตื้อ ก่ำลังมาวันนี้ จะมาปะใส่ป๋าบ่มีแถมนี่
เอาตัวหน้าเก็บข้างย่อยไปก่อน ปลาหยังกระบอก
กระบอก
ถ่ายไปเนี่ย เปาะน้อย เปาะนิด นิดเปาะน้อย ตัวใหญ่พ่องน้อยพ่องผสมกั๋นเจ้านั่นน่ะ
เปาะนิดเปาะน้อยเห็นบ่
อันว่ามาถ่ายเขา
โอนไปปุ่นฮะ มันต้องโอนไปปุ่นนะ มันวิ่ง
หนึ่งบอก
หนึ่งบอกแหละ
ยิงดูหลุยตึงอย่าเข้าสั่วสั่ว
เตียน อันตี้มันเข้าวันนั้นนะ ป้าขวัญ จะบอก เกียดมันปลากูไหนเพราะว่าหยัง ป๋าขำไส้อยู่หั้นนะ บ่ตันได้หาเกียด มันว่าหั้นนะ ตี้แต่อัน กูไหน อันเปิ้นว่าจังป๋าขำหั้นอี้นะ อันปูกะนักอี้นะ เมาไส้อยู่หั้นอี้ เดี๋ยวพุ่น
พุ่นหัวหน้าพุ่นนะ ยับยับเนี่ย
ป๋า
มันฮ้อนแล้วเนาะ ป๋าเคลื่อนโมงกันนี่
เคลื่อนโมง เดี๋ยวก็นกยางลง
นั่นน่ะ
เป๋นอาหารนกยาง
กี้มาหมดแตกสลางกับนกยาง
บ่มี
บ่ฮู้แต่ไหนเนาะ
เจ้า มันบ่ฮู้โมงจ้ะ มีทั้งปื้นจ๋ำ
วันนั้นเขาแล้วเปิ้นหื้อหนามตั้งตี้ห้างหั้น แล้วก็เปิ้นเดินเลาะนี่คะน้านี่มาจ๋ำต๋ามตี้ซอกนั่นนะ ได้ไปเต็มหิว เอานั่นกะ
บ่
ล้ำกะ
ทอดไทยหม้อไอ้ทอด มันเราบ้านแม่ ฮะ ก็เขาปล่อยทะแล้วด้วยปี
มัน น้ำมันขุ่นก็ น้ำขุ่นป๋ามากิ๋น เขาลาบเขาจิบไว้กั๋นแล้ว
ตี้เขาปล่อยตึงกุ้งตึงป๋าอี้นั่นนะ
แรกนั่นก็คนนัก แรกคนสองเนาะ
ปลาสลาก
ตี้ออกหัวมิดมัดมิดมัดอะไรมาเนาะ
ยังบ่ทายตี้เขาเกิ้งๆ หั้นนะ
นะฮะ
เขาเอาไอ้ถุงไปปิดเกิ้งนะ แล้วเขาป๋าขึ้นมัน
อ๋อ มันบ่มีน้ำจะนั่นกะ เดี๋ยวเขาเปิดน้ำพุ้นเนาะ
เฮ้ยพี่
เนาะ ถ่ายเลย
โอ้โห สลากกักหมุยเต็มเลย
ปลาสลาก
เนาะ เนาะ โอเค ถุงเขาเข้าบ่ซัวกันเดียว นอนติ๊กเหรอ
ใส่จื้อไอ้ใจ๋เย็นแต่น้ำแข็งละ
จะนั่งเกาะกลางมาเดี๋ยวนะ เข้าตลอด
วันนั้นดูย้ายบ่มาเด้อเขา
ก็ได้มาหนูว่ามาวันนี้ก็บ่ได้ พิสูจน์พิย้อยไปอย่างนี้
เนี่ยมันจะมีกำสองกำเนาะ
ปลาตะเวนวันนี้
ปลาน้อย
ชุดนี้เตรียมปักกดกันนี่หมอมิตีกันนี่
จะ
หมอมิตีกันง่ายไปเตี้ย
ง่ายไปเรื่อยๆก็ได้
มาผีตองเหลียงเลยเนาะ ง่ายไปที่
นั่นว่าเข้าไปเรื่อยๆมันเดียวปักมันสักช่วง รอหัว นี่ เดี๋ยวระยะล้อหลังของเขาจะตั้งนี่ก่อน
ธรรมชาติ
ตั้งช่วง
วันนั้น
นั่นสักตัวนั่น นั่นน่ะฟังนะ
ยกกำกันเดี๋ยว
ใส่ปากต่อ ตูนขึ้นมานี่ สักตัวปี การปีขั้นน่ะเดียวแล้วเนาะ สักตัวเลย เนี่ยปากต่อเนี่ย ตัวเดียวต้องทาย
บ่อยากดังแต่
อยากดัง ถ้ามันนี่ปากขึ้นได้คล้องกันนี่กำเดียวอะไรเป็นนะ
เออพี่หอยของปอดขี้โป้ขึ้นนี่น่ะแล้วก็
ห้องน้อยเนาะ ห้องต้องแอปบอลหนึ่ง
นี่ก็ก่อนตั้งนี่น่ะ
แค่ว่าเอาใส่ปลาซิวไทยหม้อรุ่นนี้นะ
ก็จับไง ถ้าว่าอีน้องนั่นบ่ตั้งนี่นะเอาจับใหญ่ลงนี่เลยนี่ หน้ามันวนนี่ม่อนตายนี่ตาสักปะเมื่อเดียวเขาก็ปล่อยหน้ามาแล้ว
เราไปดูอีกฝั่งนะครับ
ตะกี้เขาโผล่ก็มีอะ
ก็นั่นเนาะ
มากัน
ผมพูดกระดิ่ไทยนะเพื่อนกระดิ่ไทย
มันบอกเขาเข้าไปแล้วมันถ่ายมันเล่นมาจุอยู่นี่
ก็ปักต่อยนะ
ถ้าเขาบอกปิดน้ำมันนะตั้งปืนก็ตัน ใช่ค่ะ
สามตัว ตักเลยครับ ตายแล้ว
สามตัว
ตายแล้ว
เข้าหนัก สอง ตัว
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าว่าอยากติดตามคลิปต่อไปก็กด Subscribe ด้วยเนาะ ขวามือด้านล่างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ